เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับคุณเดโมคราซีถามมาว่ารบกวนแอดวิเคราะห์เหรียญ Loom ด้วยครับขอบคุณล่วงหน้าครับเราใช้คำว่าวิเคราะห์นะครับเราเรียกว่าส่องนะครับผมแล้วก็ส่องพระนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมโค้ดผมเข้าไปดูแล้วนะครับผมเพื่อความรวดเร็วผมขี้เกียจเปิดดูนะฮะ <laughs> เปิดให้คุณดูอ่า Smart Contract นะครับผมอ่าทั้งหมดมีคนใช้งานอยู่จริงๆแล้วประมาณ สี่พัน กว่านะครับผมบวกลบคนใช้งานถือว่าน้อยนะครับผมถ้าเรามองถึงภาพรวมคนใช้งานก็แต่ก็เรื่องหนึ่งที่จริงก็คือว่า developer มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับที่แบบเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะฮะ Loom Network เป็นอะไรที่คนปกติธรรมดาทั่วไปอย่างเราเนี่ยไม่มีประโยชน์ส้นตีนอะไรเลยนะครับที่จะใช้งานมันนะครับผม แต่ ข้อหนึ่งอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้นะครับผม Loom Network มันมีอันหนึ่งที่เราสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับผมคือเราเข้าไปสามารถที่จะไปเรียนแบบเฮ้ยมันมีอะไรให้เราเรียนบ้างวะ for developer developer ใช่ไหมครับผมมันมีการ learn code crypto zombie นะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้ว่าโค้ดเอ่อ school ของเขาเป็นยังไงนะครับผมซึ่งถามว่ามันเป็นระดับ basic ไหมจนถึงระดับอ่า normal จน hard ไหมครับก็ถือว่าระดับ basic อยู่พอสมควรนะครับผมก็มีตัวอย่างให้เราดูรายละเอียดให้เราดูนะครับผม ยากไหมผมลองเข้าไปดูแล้วเนี่ย เอาเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆ ไม่มีภาษาไทยให้เรานะครับอ้าวมีภาษาไทยด้วยวะ โอ้มีภาษาไทยด้วยก็ถือว่าดีนะฮะ คุณสามารถเข้าไปดูได้แต่จริงๆแล้วเอ่อมันก็ไม่ใช่มันไม่ได้แปลใจความทั้งหมดให้เรานะครับผมบางอันอาจจะผิดพลาดนะครับผมซึ่ง อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยกูทำอะไรอยู่วะเนี่ยประมาณนั้นนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันเราสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับเราจะสามารถเข้าใจมันได้มากขึ้นนะครับผม คือมันอาจจะไม่ได้ work แบบ perfect ขนาดนั้นแต่ก็ดีกว่าที่เราจะไม่เรียนรู้อะไรเลยนะครับผมอันนี้ก็บอกกันก่อน ในตัวของตัวโปรเจกต์ของมันเนี่ยเราสามารถไป stake ได้นะครับโทเค็นได้แต่เอาจริงๆแล้วการ stake token ของไอตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเอ่อมันเป็น base chain beta นะครับผม ก็อาจจะน้อยไปนะครับผมแล้วก็ตัวของมันเองก็มี Plasma อ่า Plasma ตัว Plasma Chain นะครับผมที่เป็นการรวบรวมนะครับผมในส่วนของตัว Bitcoin Ethereum Binance Chain Tron นะครับผมในอนาคตก็จะมี เอ โอ เอส กับ Cosmos นะครับผมก็ว่ากันไป เรามาดูในส่วนของ Twitter นิดนึงนะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วคนใหญ่คนโตนะครับของ Twitter ก็ตามไอตัวนี้อยู่พอสมควรอย่างโจรูเบนนะครับผม หลายๆคนนะที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถนะครับผมต้องบอกงี้เลยนะฮะ อย่างพี่มหาชัยอย่างนี้ก็ติดตามนะครับผมในส่วนของ Loom Network นะครับผมหลายคนจะสงสัยว่าเอ้ยตกลงมันทำอะไรกันแน่วะนะครับผมมันเป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่ช่วยสร้าง DApp นะครับผมตัว Protocol DeFi NFT Multi-Chain DApp นะครับผมเพื่อที่จะทำให้คนที่ใช้งานใช้งานได้ง่ายขึ้นคนที่เข้าถึงเข้าถึงได้ง่ายขึ้นคนที่เป็น developer สร้างได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่ข้อเสียของมันล่ะคืออะไร อุปทานหมุนเวียนทั้งหมดมัน หนึ่งจุดสาม พันล้านนะครับผมก็คือ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยนะครับผมปริมาณการซื้อขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเยอะนะครับ แต่สำคัญนะครับมันเยอะก็จริงแต่มันเป็นปริมาณการซื้อขายอาจจะเป็นปริมาณการซื้อขายที่ fake นะครับผมซึ่งเราไม่รู้จริงๆแล้วมันถูกปั่นราคาขนาดไหนนะครับผม ปัจจุเอ่อมูลค่าสูงสุดของมันอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับผมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมก็คือยังไม่เคยพุ่งทะลุหนึ่งดอลลาร์เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะในอนาคตจะถึงไหมก็ต้องตอบว่าเป็นไปได้นะครับผมแต่คำว่าเป็นไปได้นั้นเนี่ยมันต้องอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าหลายๆคนต้องลงไปใช้งานมันนะครับผมแล้วมันก็จะมีวิธีการคิดนะครับผมต้นทุนของมันกลับคืนมา ซึ่งในตัวของเอกสาร white paper ของมันผมลองไปอ่านแล้วนะครับผมรูปแบบของมันเนี่ย เป็นลักษณะที่ว่า เขาเปรียบเทียบนะ สมมุติว่าคนที่เล่นโซเชียลมีเดียนะครับผมแล้วก็มีใน transaction ทุก transaction เนี่ยมีการหักค่าแก๊สนะครับผมเกิดขึ้นนะครับผมหรือมีการหมุนเวียนระบบนะครับผมซึ่ง ได้ได้ได้ประโยชน์กลับคืนมานะก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่จะทำให้ทำให้ตัวเหรียญนั้นมันถูก burn เร็วขึ้นนะครับผมแต่อันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เรายังมองยังมองไม่ยังมองไม่ลึกเพียงพอว่า คือโปรเจกต์มันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นนะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัว DApp ไหนที่มันจะเป็นตัว DApp หลักของ Loom Network นะครับผมสำหรับผมผมยังมองว่ายังไม่เห็นยังไม่เห็นอะไรที่แบบแข็งจริงๆของตัว Loom Network นะณปัจจุบันนะครับผม แต่ เราก็อย่าลืมนะครับผมว่าการเทรดของมันเนี่ยมันก็จะทำให้แบบเฮ้ยในอนาคตมันก็สร้างอะไรได้มากกว่านี้นะครับก็ว่ากันไปในระดับหนึ่งนะ เลขตัวหนึ่งของ จี อาร์ ที นะครับผมซึ่งรูปแบบคล้ายๆคล้ายๆกันนะครับผมแต่ก็ยัง ไม่ได้ต่างอะไรขนาดนั้นในลักษณะของการใช้งานนะครับ อันนี้มันเป็นการสร้าง DApp สร้าง Multi Chain สร้างโปรโตคอล NFT นะครับผมตัว The Graph เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มีมูลค่าใกล้เคียงกันนะครับผมและมีมูลค่าปริมาณการซื้อขายที่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่รูปแบบการใช้งานของมันนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นจัดการ เอ พี ไอ นะครับผม Decentralized Future คือ เราต้องเข้าใจนะครับผม เอ พี ไอ เนี่ยอาจจะลึกไปนิดนึง เว็บไซต์ทุกอันเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมี เอ พี ไอ ในการที่จะให้คนอื่นเข้าถึงมันนะครับผมไอตัวนี้มันก็เลยทำตัวเองเป็นเป็นสื่อกลางตัวหนึ่งนะที่เปิด public open เอ พี ไอ ให้นะครับผมให้กับตัวโปรโตคอลต่างๆนะครับได้ใช้งานนะครับนั่นหมายความว่าอนาคตตัวเหรียญนี้อาจจะมีการ burn ที่มากขึ้นนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกโปรโตคอล DApp หรืออะไรก็ตามนะครับผมที่มันใช้งานมันจำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะครับผมซึ่ง เป็นตัวที่ ขับเคลื่อนนะครับผมนั่นแหละครับผมเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับผมในตัว Subgraph นะก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าจะอยู่ในอนาคตนะครับผม ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็สรุปนะครับผม Loom Network ผมมองว่าดีไหมสำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ยผมมองว่า ยังยัง ยังไม่มีตัว ธงของมันอะยังไม่มีตัวอะไรที่ชูอะไรว่ามันเฮ้ยมันเจ๋งว่ะมันสุดยอดว่ะมัน work ว่ะ ขนาดนั้นนะครับผมซึ่ง แล้วก็ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ก็ดูแบบกะโหลกกะลามาเห่ามาก คือมันสำหรับผมอะผมรู้สึกว่า ยู ไอ ยู เอ็กซ์ มันไม่ไม่ค่อย work สำหรับสำหรับคนที่ใช้งานนะ แต่แน่นอนอ่ะนี่คืออนาคตของมันนะครับผมว่าเฮ้ยโอกาสในการเติบโตของมันก็ยังมีอยู่โอกาสที่มันจะก้าวกระโดดก็ยังมีอยู่โอกาสที่มันจะสร้างความแข็งแกร่งก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าถ้า Solidity ใช้งาน Loom นะครับผมคือทุกอันอะในปัจจุบันนี้ใช้ Solidity อยู่นะครับผมโค้ด Solidity อยู่แล้วใช้งานมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันอาจจะไปได้ไกลกว่าที่เราคิดไว้นะครับผมณระดับปัจจุบันนะครับผมก็ว่ากันไปนะแต่การอัปเดตใน Reddit ก็ถือว่าน้อยมากนะครับผมการอัปเดตในส่วนของ Twitter ก็ถือว่า เอ่อไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะณปัจจุบันนะครับผม แต่ก็ยังยังยังพอมีอะไรที่มันอัปเดตบ้างนะครับผมก็ถือว่าโอเคแหละแล้วในในขั้นต้นนะครับไม่ได้ดีขนาดแบบเฮ้ยสุดยอดเลยเว้ยต้องซื้อเก็บไว้นะไม่นะครับผมสำหรับผมไม่คิดอย่างนั้นนะโอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องกดติดตามกันแล้ว subscribe ถ้ามีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันมาได้นะครับผมจะรีบตอบคำถามให้เร็วที่สุดเท่าที่จะตอบได้ถ้าคำถามไหนที่ตอบไม่เคลียร์นะครับผมก็บอกว่า หวังว่าจะ สามารถที่จะบอกกันได้นะครับผมอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับผมในตัว Token Sniffer นะสัญญา Smart Contract ของมันค่อนข้างปลอดภัยระดับหนึ่งเลยนะครับผม ก็ถือว่าเจ๋งอยู่นะ ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ